สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ จักรวาลรักคุณมากมายนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นการ support ทางช่องใดก็ตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ หรือว่ากด Super Thanks ก็ตามนะคะ โอเค อ่ะ แล้วก็ใครที่สนใจของสะสมเฟิร์สแปะช่อง เอ่อ แปะไอเนี่ย แปะลิงก์ Shopee อ่ะ ร้านพี่เฟิร์สไว้ใต้คลิปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ของพี่เฟิร์สเหมือนกันนะคะ เป็นเทียนพลังงานเทียนหอมระเหย ช่วยให้ผ่อนคลาย แล้วก็แบบกลิ่นดีมากทุกคน เวลาที่ไม่ได้จุดอะกลิ่นก็คือแบบฟุ้งทั่วห้องเลยอะนะคะ อยากให้แบบลองดู อืม เฟิร์ส อันนี้ก็แปะไว้ช่องทาง เอ่อ ช่องทางการติดต่อใต้คลิปเหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มเช็คพลังงาน ลูกรักจักรวาลกันดีกว่า ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับจักรวาลหรืออะไรแบบเนี้ยมานานแล้วเนาะ อืม ก็เลยแบบไปเห็นคลิปนึงก็เลยถือโอกาสแบบลองดูซิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานหน่อยนะคะ ขอ ขออนุญาตดูหน่อยนะ เอ๊ะ เฟิร์สลืมเลยอ่ะ อันนี้สับไปก่อนละกัน อุ๊ย เหมือนฝนตกค่ะทุกคน ฝนตกพอดีเลยตอนอัดคลิป เป็นนิมิตหมายอันดีมาก อันนี้เฟิร์สขอเก็บแล้วกันเนาะ เพราะอ่านทุกคลิปเลย แต่อันนี้มันเป็นเรื่อง มันเป็นปกติแล้วเนี่ย time time of life you reflect the world the world reflect you สิ่งใดที่เรากระทำอ่ะ อันนี้แบบเปิดเลยแล้วกันเนาะ สิ่งใดที่เราแบบกระทำให้กับโลกใบเนี้ย เรากระทำสิ่งใดอ่ะ โลกก็จะสะท้อนกลับมาหาเราแบบนั้นอ่ะ คล้ายๆกับแบบเราทำอะไรก็ได้แบบนั้นแหละ เรากระทำในสิ่งที่ดี เราก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนการ การที่เราปลูกต้นไม้อะไร แล้วก็ต้นนั้นแหละ มันก็เจริญเติบโตงอกงามนะคะ โอเค ทุกคนไม่รู้ว่าเฟิร์สจะสู้เสียงฝนได้หรือเปล่า แต่ว่าพยายามจะพูดให้ดังที่สุดเนาะ ขอดูลัคนาราศีเลขที่เกี่ยวข้องแล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณก่อนนะคะ ไม่ตรงไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานกับจากไพ่ทาโร่กันต่อ เลขหกค่ะ เลขสี่นะ วันอังคาร เลขสาม ราศีเมถุน เลขสาม สิบสอง สิบเอ็ด เลขเก้า เอาข้างใต้บ้างดีกว่า เลขสาม ไม่มีแต่เลขอะ สามสามสาม มาเลยอะ แล้วก็เจ็ดค่ะ และห้า เฮ้ย เลขเยอะมากทุกคน เป็นอะไรที่ว้าวมาก แถมใต้สำรับไปหน่อย เอ่อ ใต้สำรับราศีกุมนะคะ สิบเอ็ด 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 มาเนี่ยเห็นไหม สามสามสาม ก็มา เออ ตัวเลขมาเยอะมากนะคะ เป็นเลขที่เกี่ยวข้องที่คุณมีนั่นแหละ เอ้า เราจะมารวมกันทำไมเนี่ย สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะ ไปกันต่อค่ะ ที่เช็ค Energy เนาะ Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานของทุกๆคนหน่อยนะคะ โอ้ ฝนตกหนักมาก ใบแรกค่ะ ว้าว The Tower เปี้ยงปังสนั่นเลยทุกคน แล้วพอดีฝนตกแล้ว The Tower ขึ้นมาใบแรก มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณนะตอนนี้ไม่รู้ว่าเจอเหตุการณ์อะไรกันบ้าง เผลอๆเนี้ยเฟิร์สจะบอกทุกคนนะว่าอาจจะเป็นพลังงานเฟิร์สด้วยก็ได้ เพราะอะไรรู้ปะ เพราะเนี่ยเมื่อคืนน่ะเพิ่งได้ข่าวจากพ่อเฟิร์ส เพิ่งได้ข่าวจากแบบแฟนใหม่พ่อเฟิร์สว่าแบบพ่อเฟิร์สล้ม อืม แล้วเลือดในสมองไหลหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อืม เข้า ไอ ซี ยู เพิ่งผ่าตัดเพิ่งฟื้นเนาะ อันนี้ก็ขอเล่าเลยละกัน จริงๆก็แบบตอนแรกเฟิร์สก็ช็อกอยู่แหละ แต่ทีเนี้ยเหมือนแบบเพิ่งตั้งสติได้อะไรเงี้ย เฟิร์สคิดว่าเฮ้ยเราแบบอย่าเพิ่งกังวลไปก่อน อืม ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเฟิร์สจะต้องเตรียมตัวไปที่นครสวรรค์แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ก็ยังมาอัด อัดไพ่อ่านพลังงานให้กับ เอ่อ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้อยู่ ก็ ก็อยากจะมาอัดนะคะ The Tower เนาะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แล้วเฟิร์สก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ย ตอนแรกเราอาจจะรู้สึกกลัวเนาะ มันนำพาความกลัวมาให้เราอยู่แล้ว ความกลัวเป็นสิ่งธรรมดา เป็นสิ่งที่แบบอยู่คู่กับมนุษย์อะ เพื่อที่จะให้มนุษย์แบบ เอ่อ ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปแบบ เขาเรียกอะไรอะ ปิดกั้นความกลัวนั้นเลยอะ อืม เหมือนยอมรับ ยอมรับว่าเราแบบ เออ เรากลัวนะที่จะเปลี่ยนแปลงอะ พอเรายอมรับได้อะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนจาก จากกลัว มันจะกลายเป็นแบบ เป็นพลังใจแบบแปลกๆอะ เออ อาจจะเป็นความตื่นเต้นก็ได้ว่าแบบ เฮ้ย มันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าถ้าเรามีความ โพสิทีฟ อะ เรามีความคิดบวกว่าแบบ เฮ้ย ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันก็ มัน มันจะต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย แล้วเราก็ไม่สามารถ control ได้ด้วย อันเนี้ยอาจจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ วิทยาทาน หรือว่าคำแนะนำให้กับ เอ่อ เพื่อนๆพี่ๆที่เจอแบบปัญหาหรือเจอ เอ่อ อะไรต่างๆ เจอเรื่องราวแบบกันอยู่ก็ได้นะคะ อืม เหมือนเราจะเตรียมใจยังไงดีอะ เฟิร์สรู้ไหม เอ้ย ทุกคนรู้ไหมว่าเฟิร์สอะโชคดีตรงที่เฟิร์สอะได้ฝึกจิต แล้วก็เตรียมใจมาก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ได้เตรียมใจเรื่องพ่อนะ เรื่องพ่อคือแบบช็อกมากเลยอะ เหมือนแบบเฟิร์สได้ฝึกสติไง นั่งสมาธิแล้วก็ฝึกจิตอะ แล้วมันทำให้แบบเรามีสติมากขึ้นอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเชื่อไหม สติเฟิร์สจะ เอ่อ เตลิดเปิดเปิงแบบร้องไห้แบบไม่ไหวแล้วอะ เออ เฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สแบบโตขึ้นมาก แล้วก็แบบ แบบเข้มแข็งขึ้นมากๆเลยอะ อืม นะคะ โอเค ไปกันต่อ ทุกคนคงไม่ว่าอะไรเนาะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเฟิร์สขอเมาสักนิดนึง จริงๆก็แบบแทบไม่ได้แบบพูดกับใคร ไม่ได้บอกใครฟังเลยอะ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่เล่าแหละ กลัวทุกคนจะแบบจิตตกไปด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่าเออไพ่มันออกมาแบบนี้พอดี อาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้ เป็นเหมือนแบบแนะนำแนวทางไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบที่สองนะคะ Queen of Wands พลังงานเนี้ยเป็นพลังงานที่คุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าจุดประกายให้กับผู้คนรอบข้างได้ คุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็เขาเรียกอะไร มีความ proud ในตัว มีความ shine ในตัว ไม่ว่าไปที่ไหนคุณจะมีความโดดเด่นมาก เป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่มีของในตัว เป็นคนที่มีเวทมนต์ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีเมตตา มีความคิดบวก มีความร่าเริงแจ่มใส แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบทำให้คนอื่นมีความสุขได้อะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะอะ แค่คุณยิ้มเข้าไปอะ หรือว่าแบบคุณแค่พูดอะไรนิดหน่อยอะ ทุกคนก็แบบจากที่แบบบางคนถ้าแบบเศร้าๆ หรือว่าเป็นทุกข์อะ เขาสามารถมีความสุขกับคุณได้อะ เออ มันเป็นอะไรที่ดีมากอะ ถ้าเกิดว่า พลังงานคุณรู้สึกว่ายังไม่ถึงพลังงานที่เฟิร์สพูดไปอะ ขอให้คุณแบบเชื่อนะว่าแบบตัวเองมี มีแบบเขาเรียกอะไรอะ มี energy นั้นในนั้นน่ะ เออ มีความเป็นแบบเนี้ยในนั้นอยู่ ลึกๆมันซ่อนอยู่ มันอาจจะโดนอะไรกลบไปสักอย่างนึงอะ อืม ด้วย ด้วยอะไร ด้วยสถานการณ์หรือเรื่องราวที่เราเจอมา บางทีอะ มันทำให้เราแบบเหมือนฝังใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นปมที่ปิดกั้นศักยภาพ เป็นปมที่ปิดกั้นตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่นะคะ เราก็ต้องหาให้เจอ อืม เห็นไหม รูปเนี้ยเขามีความสุขมากนะ จงแบบ จงแบบอย่าลืมตัวตน ตัว ตัวตนคนคนนี้ ไม่ว่าจะแบบมีเหตุการณ์อะไรก็ตาม หล่อเนาะ ไม่รู้ว่าเสียงฝนดังหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงละกัน เดี๋ยวเฟิร์สไปปิดหน้าต่างก่อนนะคะทุกคน โอเค มาต่อเนาะ น่าจะดีขึ้นแล้ว ตอนแรกเฟิร์สเปิดแบบหมุนมุงลวดไว้อะ กรีดใหม่เลย ใบที่สามค่ะ แล้วก็ Queen King of Cups ว้าว พลังงานหลายๆคนเนาะ อาจจะมีหลายๆพลังงานก็ได้ แล้วก็มีพลังงานที่แบบมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอะ เป็นคนที่ balance มากในความรู้สึก มีความมั่นคง มีความสุขุม เป็นคนที่สุขุม หลายๆคนที่เข้ามาฟังคุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเยอะอะ แต่ถ้าพูดทีนึงก็แบบ เออ มีเหตุและผล มีแบบน่าเชื่อถือ น่าฟังอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็แบบสามารถดูแลผู้อื่นได้ ให้คำปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีอะ เป็นฟีลแบบ เป็นฟีลที่แบบเหมือนเป็นคนที่สะ เขาเรียกอะไรอะ เป็นที่ปรึกษาได้เลยอะ เออ เป็นที่ปรึกษาใครหลายๆคนรู้สึกว่าอยากจะมาปรึกษาคุณน่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เซนส์แรงด้วย เรื่องของเซนส์ เรื่องของแบบสัญชาตญาณน่ะ แม่นยำมากๆ บางคนอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าคุณเป็นอย่างนั้นน่ะ แต่บางทีเวลาที่คุณจะตัดสินใจอะไร หรือว่าเวลาที่คุณจะแบบเหมือนจะช่วยใครหรืออะไรเงี้ย คุณแบบชี้แนะเขาไปถูกทางอะ อืม นะคะ ประมาณนี้ คุณรู้วิธีนะ เวลาที่จะแนะนำใคร แล้วก็อุ้ยทุกคนดูสิ ดูไพ่ดิ Death and Rebirth ใช่ไหม เป็นไพ่การจบแล้วก็การกับ เอ่อ เริ่มต้นใหม่ จบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ การตายแล้วเกิดใหม่ อาจจะเป็นการตายแล้วเกิดใหม่ใน เอ่อ เขาเรียกอะไร ตัวตนเก่า อืม เพื่อแบบกำเนิดใหม่ ตัวตนใหม่อะ ตายเขาเรียกอะไรอะ เอ่อ เกิดใหม่ในร่างเดิม อืม เกิดใหม่ในร่างเดิม ล้างวิถีเก่าๆ เหมือนแบบ เขาเรียกอะไร วิบากกรรมเก่ามันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วอะ เออ มันเป็นอะไรที่แบบตอนเนี้ย เอ่อ เราอาจจะบางคนแล้วกัน อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนอะ มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอะ มันเป็นจุดที่แบบ เฮ้ย มันจะต้องเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยอะ แต่ไอ้ครั้งเนี้ย ถ้า อะ ถ้าเกิดว่าเฟิร์ส อันนี้เป็นพลังงานหน้าไพ่ของเฟิร์สไปด้วยเนาะ เฟิร์สก็ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะ แต่ว่ามันอาจจะใกล้เคียงก็ได้ เออ เฟิร์สก็จะแบบว่า เฟิร์สตอนแรกอะ เหมือนเราให้เราแบบเหมือน เออ เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่เชิงสนุกไปกับมันสิ แบบให้เชื่อ เชื่อแล้ววางใจว่า เฮ้ย ไอ้การเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยมันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเราเสมอนะคะ เราจะต้องกล้าจบ กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะไปต่อ กล้าหาญน่ะ ดึงความเป็นตัวเองขึ้นมา แล้วก็แบบมีสติให้มากขึ้น อืม แล้วก็ไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ มันไม่ใช่การจบสิ้นอะไรอย่างเงี้ย ที่มันไม่ดี มันเป็นการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า เหมือนเป็นการเปิดประตูบานใหม่ให้กับชีวิตของตนเองอะ เราเปิดประตูบานเนี้ย เฟิร์สเชื่อว่ามันจะเป็นบานที่แบบ มีมันอะไรใหม่ๆอะที่เราอาจจะไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนอะ อืม มันอาจจะดีกว่าเดิมมากๆด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ Nine of Wands ไพ่ใบนี้เนาะ อืม เป็นตัวตนนะ เฟิร์สจะพูดเป็น เป็นพลังงานตัวตนแล้วกัน อาจจะมีพลังงานที่แบบ เป็นคนที่ค่อนข้างที่เป็นฟีลแบบ hyper อะ เออ อยู่ไม่นิ่ง เป็นคนที่แบบต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา มี activity เยอะแยะไปหมด แล้วก็เป็นคนที่รักเสียงเพลง จะคล้ายๆกันนะ Queen of Wands กับ Nine of Wands อะ แต่คนนี้จะเป็นแนวแบบ อาจจะไปเชิงแบบศิลปินก็ได้นะ ชอบฟังเพลงมากๆ ชอบเสียงเพลง ชอบความสนุก ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ อะไรเงี้ย ไม่ชอบอะไรที่มันน่าเบื่อ แล้วก็แบบเป็นคนที่มี passion เหมือนกัน เป็นคนที่มี passion ในการทำงาน สนุก ยิ่งใครนะ ทำงานกับคุณน่ะ จะรู้สึกว่ามีกำลังไปด้วยอะ มีพลังใจในการทำงานไปด้วย กระปรี้กระเปร่าสนุกกับคุณไปด้วยอะนะคะ แล้วก็ Four of Pentacles อืม มันอาจจะเป็นจุดที่แบบบ่งบอกว่าคุณกำลังจะหลุดจาก comfort zone ของตัวเองอะ มันอาจจะเป็นอะไรใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวเฟิร์สเปิดขยายเพิ่มก่อน สี่เหรียญเหรอ ว้าว สิบถ้วย เห็นไหม จริงๆอ่ะเหมือนแบบ ไม่ ไม่ว่าตอนนี้จะเจอเหตุการณ์อะไรใดๆก็ตามอ่ะ อืม เฟิร์สรู้สึกว่ามันมีพลังงานอันอบอุ่น หรือรังสีบางอย่างที่แบบอบอุ่นมาโอบล้อมคุณอ่ะ หรือว่าเป็นคนรอบข้างก็ได้ ที่แบบเหมือนคอย support คุณให้กำลังใจคุณนะ อันนี้เป็นอะไรที่อบอุ่นแล้วมีความสุขมาก หรือ energy คุณตอนเนี้ยเป็น energy ที่แบบ คุณ คุณแบบไม่ได้สะทกสะท้านอะไรมากเท่าไหร่อ่ะ อืม ลึกๆแล้วคุณมีความสุขมาก หรือว่าอาจจะแบบคนรอบข้างอ่ะมา support แบบกำลังใจให้กำลังใจคุณได้ดีมากๆเช่นกันนะคะ อุ๊ย The Sun ทุกคน มันดี มันดีมากๆ คือไม่อยากจะเอื้อนเอ่ย <laughs> มัน The Sun ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับอะ มันเป็นไพ่ของความแบบ ความ ความสุข ความสดใส ความบริสุทธิ์ ความเพียวต่างๆนานา Energy ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น อืม เป็นไพ่พลังบุญเลยอะ เป็นไพ่ที่แบบรังสีอันอบอุ่นมาคอยห้อมล้อมแล้วก็ support คุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะกำลังเจอสิ่งใดอยู่ คุณจะได้รับแสงสว่างนำทาง ขอให้คุณแบบเนี่ยสติอะ เฟิร์สเพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยวันเนี้ยสติสำคัญมาก แล้ว แล้วเฟิร์สก็แบบรู้สึกดีใจนะ ที่เราแบบตั้งสติได้ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเฟิร์สไม่ได้มีการฝึกจิตหรือฝึกสติ อะไรเงี้ย ฝึกรู้ทันตัวเองอะไรเงี้ย เฟิร์สคงเตลิดเปิดเปิงไปแล้วอะ เออ ใจคงไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็แบบปล่อยตัวแบบทำอะไรไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ หรืออะไร feel นั้นอะ แต่เมื่อคืนเนาะ เฟิร์สรู้ข่าวแบบตอนแรกก็นอนไม่หลับหรอก เพราะว่าความคิดมันวนอยู่ในหัวเรา get ไหม แล้วเราห้ามความคิดไม่ได้หรอก แต่เราก็พยายามแบบดึงกลับมาที่ลมหายใจเรื่อยๆ พอฟุ้งซ่านใช่ไหม แล้วก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจเราเรื่อยๆ จนหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ อืม ตื่นมาอีกทีก็ประมาณเจ็ดโมงทุกคน มันก็แบบเฮ้ย feeling มันเปลี่ยนไปเลยอะตอนตื่นมา เรารู้สึกแบบวางใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็เป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อย่างที่ว่ากัน มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติ จริงๆแล้วใจอะของเราอะมันยากเหมือนกัน บางทีเราก็แบบ เราฝืนใจไม่ได้หรอก ทุกคนมันเหมือนแบบมันก็ต้องเจอความเสียใจ เจอความแบบผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยกันแบบอยู่แล้วอะ แต่เฟิร์สคิดว่า ถ้าเราแบบมีสติแล้วก็แบบทำเขาเรียกอะไรเข้มแข็งอะ อืม บางทีน่ะแหละ มันจะแบบเขาเรียกอะไรเรา มันจะเป็นความ balance อะ อืม มันจะขับเคลื่อนตัวเราอะให้กลายเป็นแบบจากที่เราเศร้าใช่ไหม เฟิร์ส เฟิร์สได้คำสอนจากคุณแม่มา คุณแม่ท่านหนึ่ง ที่เขาแบบสายปฏิบัติ อืม เกี่ยวกับการฝึกจิตอะ ท่านบอกประมาณว่าเหมือนให้เราเดินทางตรงไว้นะ อืม เข้มแข็งไว้ แล้วไอ้ความเข้มแข็งหนักแน่นเนี้ย มันจะกลายเป็นความเมตตา จากที่สมมุติว่าพ่อเฟิร์สแบบว่ากำลังแบบเหมือน เอ่อ admit อยู่เนาะ กำ ยังไม่ฟื้นอะไรเงี้ย แล้วเฟิร์สมัวแต่เศร้า มัวแต่เครียด มัวแต่ผิดหวังอะ ไอ้คลื่นพลังงานเนี้ย มันก็จะไปแบบเหมือนแบบเรา เราส่งคลื่นเนี้ยไปหาพ่อ ไปหาพ่อเรา เออ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้ม เข้มแข็ง เราหนักแน่น ใช่ไหม เราก็จะส่งคลื่นอะไร คลื่นของความเมตตา อืม คลื่นของความแบบเข้าใจมากกว่าที่จะแบบไปเศร้าไปแบบเครียดหรืออะไรเงี้ยตามอะ เฟิร์สรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราทำได้อะ มันดีมากๆเลยนะ เฟิร์สก็ยังไม่ได้แบบ balance หรือว่าคงที่พลังงานนั้นได้ แต่เราก็เหมือนแบบยอมรับและเข้าใจในตัวตนของเราอะ ว่าเราก็แบบเท่านี้เนาะ เราก็ค่อยๆฝึกไป อืม ก็แบบ ทั้งขอบคุณ ทั้ง ทั้งเสียใจ ทั้งอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแบบมันก็ประเดประดังอะ เออ แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่อะ ทำให้เราได้โตขึ้นด้วยนะคะ โอเค กลับมาที่ The Sun ของเราเหมือนเดิม ความสำเร็จ ความสดใส ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น พอจบแล้วเนาะ พอเรื่องเนี้ยมันผ่านไปอ่ะ คุณจะได้พบแบบกับสิ่งใหม่ๆ อืม ประตูบานใหม่จะเปิดออกมา แล้วมันเป็นประตูอะไรที่มันเป็น มันเป็นประตูแห่งความแบบอุดมสมบูรณ์ เป็นประตูแห่งความสดใส สดชื่น สดใหม่นะคะ ขอให้คุณแบบวางใจเลย ไม่ว่าใครก็ตาม จะเกิดเหตุการณ์ไหนอยู่ จะเจอเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นอยู่นะคะ เราไปกันต่อไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ Eight of Swords นะคะ ใบนี้เหรอ เป็นไพ่ของความฉลาด เฉลียวฉลาด การตัดสินใจด้วยสติปัญญา มันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณอาจจะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังแบบเหมือนมีสถานการณ์อะไรเข้ามาใช่ไหม หรือทำให้แบบคิดวนไปวนมา เดี๋ยวเราจะ เราจะปิ๊งเองอะ มันจะปิ๊งไอเดีย มันจะมีปิ๊งแวบเองว่าเราควรจะไปทางไหน หรือคุณจะเลือกทางไหน แต่ถ้าให้ดีอะ เดี๋ยวคุณจะมีที่ปรึกษา อืม คุณจะได้ที่ปรึกษา คุณจะมีคน support คุณบางทีคุณอาจจะไม่ต้องคิดคนเดียวก็ได้นะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่า เฮ้ย เราไม่อยากรบกวนใครหรืออะไรเงี้ย เออ แต่ว่าในจุดจุดหนึ่งอะ มันจะมีเข้ามาเอง แต่ไม่มีอะ เราก็สามารถแก้ได้ด้วยตัวเองได้ ทุกคนเก็ตไหม เออ เราแบบ เรา เราสามารถแบบคุยกับตัวเองหรือปรึกษาตัวตนภายในเราอะ บางทีเราไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก เราไม่ได้เดินเส้นทางนี้คนเดียวอะ อืม เพราะหัวข้อเป็นอะไร หัวข้อเราคือจักรวาลรักคุณมากมาย คุณคือลูกรักจักรวาลอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้รับการ guideline ได้รับการ support อย่างแน่นอน บางทีอะ เราอาจจะแบบช่วงที่เราคิดวนไปวนมาหรือกังวลมากๆอะ เราอาจจะไม่ได้คำตอบ แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มแบบใจเราเบาขึ้นน่ะ เราเริ่มสงบลงมากขึ้นน่ะ เดี๋ยวคำตอบมันจะเด้งมาเองนะคะสามเหรียญนะจ๊ะ สามเหรียญใบนี้ อืม คิดว่าน่าจะมีทีมอะ มีกัลยาณมิตรอะ ที่คอยแบบช่วย support อะ เออ เพราะว่าไพ่ ไพ่ Tower เนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเนาะ ไอ้การเปลี่ยนแปลงอะ <coughs> เอ่อ เฟิร์สคิดว่าเนี่ยคุณไม่ได้เดินทางคนเดียวนะ สามถ้วยใบ เอ๊ย สามเหรียญใบนี้เหรอ อ่ะ ขอดูใต้สำรับ Strength Strength เป็นไพ่ของการรักและเคารพตนเอง หรือการ หรือว่าการอ่อนโยนกับตนเอง ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจตนเองก็ได้ หรือว่าความแข็งแกร่ง การไร้ความกังวล อืม มันไม่มีความกังวลใดๆ เพราะรู้สึกว่าพลังงานที่เข้ามาคุณมีความแข็งแกร่งพอสมควร จิตคุณอะมีความแข็งแกร่งถึงแม้ว่าภายนอกคุณแบบดูเหมือนอ่อนแอ ดูเหมือนอ่อนโยน เออ อ่อน ไม่ใช่อ่อนแอสิ ดูเหมือนอ่อนโยนนะ แต่ข้างในคือคุณแข็งแกร่งมาก คุณเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์ แล้วก็ยังมีคนที่คอย support คุณอยู่เสมอ ขอแค่คุณแบบเอ่ยปากนะ อืม ขอแค่คุณเอ่ยปากไม่ว่าอะไรๆก็ตามอะ เขาพร้อมจะ support คุณแบบทุกได้ทุกเมื่อนะคะ แล้วก็ Strength เหรอ ตอนนี้กี่นาทีละ สิบเก้า นาที Strength เหมือนเดิมเนาะ เป็นการ เอ่อ self love and respect อืม แล้วก็ไพ่ของแบบความเห็นอกเห็นใจ ความแข็งแกร่ง เฟิร์สคิดว่าน่าจะไปในแนวทางความแข็งแกร่งมากกว่า ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ใดๆก็ตาม คุณจะผ่านไปได้ในทุกๆเหตุการณ์นะคะ แล้วมันก็จะดีขึ้นด้วย คุณจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี อ่ะ เรามาปิดท้ายด้วย เรามาส่งท้ายด้วย จริงๆไพ่ The Sun มา เราก็รู้เลยเนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ งั้นเฟิร์สขอส่งท้ายด้วยไพ่ Oracle แล้วกันนะคะ ไพ่ Oracle สำหรับนี้ ทุกคนคงไม่ว่าอะไรเนาะ <chuckles> เฟิร์สรู้สึกอะไรรู้ป่ะ เฟิร์สรู้สึกว่าในการเปิดไพ่เฟิร์สอะเชื่อไหม เฟิร์สไม่ค่อยอ่านไพ่ให้ตัวเองเลย ไม่เคยดูดวง ไม่เคยอะไรให้ตัวเองเลยทุกคน เดี๋ยวนี้นะ แบบหลายเดือนแล้วอะ ไม่ ไม่เปิดไพ่ไม่อ่านอะไรสักอย่างเลยอะ อืม แต่รู้สึกแบบกับคลิปนี้มากเลยว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นของฉันหรือเปล่าวะ เหมือนฉันก็แบบเหมือนพูดแบบ guideline ตัวเองไปเลย ไปด้วยในตัว มันไหลไปเองอะ <chuckles> ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบใกล้ๆเคียงกัน หรือว่าเจอปัญหาอะไรอยู่ก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องเหตุการณ์เหมือนเฟิร์สก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ เรื่องความรักก็ได้นะ เรื่องการเงินการงานก็ได้ ครอบครัวก็ได้ อ่ะ ขอหนึ่งใบก่อน Mental Clarity Wisdom of the Magic ภูมิปัญญาดั้งเดิม อืม เหมือนแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ภูมิปัญญา แบบเกี่ยวกับเวทมนต์น่ะเหรอ Mental Clarity อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สขอ The Healing Heart โอ้โห Love Acceptance แล้วก็ Romance อันเนี้ยน่าจะเป็นการเหมือนแบบการเยียวยา การเยียวยาจิตใจ เป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา การยอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อเรายอมรับได้ มันจะแปลเปลี่ยนพลังงานตรงนี้เองอะ อืม เป็นการแบบเยียวยา สามใบแล้วกันเนาะ Archangel Panu Hope Ops Optimist แล้วก็ New Beginning โอ้ทุกคน เฟิร์ส เฟิร์สเขียนคำว่า Wisdom แล้วกันเนาะ เฟิร์สอาจจะแบบแปลไม่ได้ทุกตัว แต่ว่าใช้เซนส์แล้วแล้วกัน เกี่ยวกับเหมือนภูมิปัญญาดั้งเดิมอะ เหมือนคุณจะไป คุณจะผ่านทุกๆเหตุการณ์อะ ไปด้วยแบบสติปัญญาของคุณ คุณมีของเก่าของเดิมอยู่แล้วที่คอยช่วยอะ มันอาจจะเป็นเหมือนเวทมนต์ หรือแบบของเก่าของเดิมของคุณที่คุณเคยปฏิบัติเคยทำมา จะคอยช่วยเกื้อหนุนคุณอะ อืม เหมือนใช้สติปัญญานำทางนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ แล้วเหมือนแบบอาจจะมีเขาเรียกอะไร angel เหรอ angel หรือว่า เอ่อ ครูรุครูบาอาจารย์ที่คอยแบบช่วยหรือ guideline นำทางคุณอยู่เสมอนะคะ ส่วน healing heart healing heart ใบเนี้ย มันเรื่องของแบบความรัก ความเยียวยา การเยียวยา การยอมรับ อืม หรือว่าเกี่ยวกับเนี่ยจักระ จักระหัวใจเนี่ยแหละ อืม ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ใดมา สิ่งที่สำคัญเลยเราต้องรักษาใจเราให้ดี เยียวยาจิตใจ จิตใจเป็นเรื่องสำคัญมากๆ แล้วก็ ไพ่ของความหวัง การมองโลกในแง่ดี คิดบวก แล้วก็การเริ่มต้นใหม่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังมีความหวังอยู่ แบบให้เหมือนแบบ เหมือนมีความหวังไว้อะ อย่าเพิ่งหมดหวังกับใดๆทั้งสิ้นอะ ชีวิตเราไปต่อได้ แล้วก็จงคิดบวก เวลาที่เราคิดบวกเนาะ เราคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราอะไรอะไรมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน เราวางใจ ถ้าเมื่อไหร่เราวางใจเป็นอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเบาเอง ถ้าเรามัวแต่ถือ เรามัวแต่ยึดไว้อะ มันก็จะหนัก เราก็จะเหนื่อย เราก็จะเป็นทุกข์เองนะคะ เราวาง ยิ่งวางเยอะยิ่งดี ขอให้รู้ไว้ว่าเนี่ย ทุกอย่างอะที่เราเราเป็นอยู่อะ ตัวเนื้อหนังมังสาเราก็ไม่ใช่ของเรา เป็นของโลกใบนี้ เป็นของพระแม่หมดเลย เป็นของพระแม่ไกอา เป็นของพระแม่ธรณีหมดเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องคืนเขาไปอยู่ดี ยิ่งเรายึดไว้เราก็จะยิ่งเป็นทุกข์มากเท่า มากๆเท่านั้นนะคะ อืม แต่ว่ากลับมาที่ New Beginning กับ เอ่อ การมองโลกในแง่ดีเนาะ คิดการคิดบวก การมองโลกในแง่ดี อืม เหมือนแบบ มัน มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ การเริ่มต้นใหม่ อืม การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับ Oracle ชุดนี้ ต่อไปค่ะ ขอเป็นสำรับนี้แล้วกันนะ ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อีกคะ Embrace stillness แล้วก็ Befriend Pleasure แล้วก็ Embrace your magnificence Seek counsel เอาห้าใบแล้วกันนะทุกคน Kinder Love เหรอ น่าสักแป๊บนึงนะคะ เฟิร์สขอแบบดูคำแปลก่อน เฟิร์สไม่ชัวร์ เบอร์เจ็ดนะทุกคน อยู่กับความสงบ อ่า เออ อันนี้เห็นด้วยมากๆเลย ช่วงที่เราว้าวุ่นจิตใจอะ เหมือนแบบเราจะต้องอยู่กับความสงบ แล้วเราจะพบกับบางสิ่งบางอย่าง ปัญญามันจะเกิดตอนที่แบบเหมือนจิตเราว่าง หรือว่าเราสงบขึ้นอะ ตอนแรกอะเราแบบ หุย ตอนที่เราวุ่นวาย จิตเราวุ่นวาย เราไม่รู้จะเอายังไงดีเนาะ จะไปทางไหนต่อ เราเลือกไม่ได้ เราตัดสินใจไม่ได้เลย แต่พอตอนที่เราสงบลงอะ เออ ทางมันจะเปิดเองนะคะ แล้วก็ Befriend Pleasure เป็นเพื่อนกับความสุข ใบเนี้ยเหมือนมีคนเคยมาแปลไว้ให้เฟิร์สนะ เออ เฟิร์สก็ลืมคำแปล ลืมจดไว้เลยอะ Befriend Pleasure เหมือนแบบ เหมือนประมาณแบบว่า เอ่อ ให้คุณแบบ เหมือน เฟิร์ส เฟิร์สโน้ตไว้ว่าแบบเป็นเพื่อนกับความสุขอะ เหมือนแบบให้คุณมีความสุขเข้าไว้นะ อืม แต่แล้วถ้าเกิดใครรู้ความหมายนะคะ มาเม้นอีกที เหมือนประมาณว่าแบบมีความสุขเข้าไว้นะ มีความสุขไว้เถิด อะไรทำนองนี้ เบอร์สามนะคะ embrace your magnificence คุณแบบที่ผ่านมามันงดงามที่สุดแล้ว คุณใช้ชีวิตหรือว่าปฏิบัติสิ่งใดมาได้ดีมากที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเคยแบบคิดว่าตนเองกระทำผิดมาหรือทำอะไรมา หรือเคยทำผิดพลาดอะไรในชีวิตมาค่ะ มันดีที่สุดแล้วสำหรับเรา เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่ะ ถ้าให้เลือกเนาะ เอ่อ กลับไปแก้ไขอดีตกับ เอ่อ ไปข้างหน้า เฟิร์สคิดว่าทุกคนเลือกการไปข้างหน้ามากกว่า เพราะอดีตที่ผ่านมา เฟิร์สเชื่อว่าทุกๆคนน่ะ คิดว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วอะ แล้วเราก็ทำดีที่สุดแล้วจริงๆ แล้วใบนี้เนาะ ก็หมายถึงความงดงาม อืม ความงดงามในตนเอง ความมีเอกลักษณ์เฉพาะตน คุณจงโอบกอดในทุกๆความงดงามในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม ทั้งด้านดี ด้านไม่ดี ด้านขาว ด้านดำของเรา ด้าน dark side ของเรา ความโกรธ ความกังวล ความขี้น้อยใจ ความฟุ้งซ่าน ความอะไรต่างๆนานา energy ลบๆ เราอย่าไปทิ้งเขา เราอย่าไปแบบกีดกันเขา จงยอมรับ จงโอบกอดเขาในทุกๆด้าน มันคือความงดงามของเราค่ะ แต่ละคนของเราอะ แต่ละคนเขาเรียกอะไร แต่ละคนเนาะไม่เหมือนกัน อืม จะมีข้อเสียข้อดีหรืออะไรเงี้ยแตกต่างกันไป เมื่อก่อนนะ เฟิร์สเคยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เฟิร์สเคยกีดกัน เฟิร์สเคยแบบกีดกันแบบฉันไม่เอาพลังงานลบ ฉันจะไม่ให้พลังงานลบเข้ามาอะไรเงี้ย เวลาที่กังวลก็ไม่เอาไม่กังวลอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่อ่ะทุกคน เออ จริงๆแล้วเราต้องโอบกอดเขาให้มันมากที่สุดอะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ Seek Counsel ฝนตกหนักมากทุกคน <laughs> ขออนุญาตพูดดังนิดนึงนะคะ Seek Counsel ก็คือขอคำปรึกษาจากคนที่คุณไว้ใจหรือว่าผู้อาวุโสหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้ที่คุณนับถือนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ คิดไม่ออกแล้วจริงๆอ่ะ มันไม่มีทางไหนแล้วจริงๆอ่ะ ลองปรึกษาใครสักคน คุณอาจจะได้คำแนะนำที่ดีนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Kinder Love ใบนี้น่าจะเป็นการยอมรับรักเหรอ เกี่ยวกับความรักอ่ะ คิดว่าคุณจะได้รับความรักนะ คุณจะรู้สึกได้เองอะว่าแบบเฮ้ย คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ ด้วยพลังของคุณเองอะ คุณ คุณมีความรักให้กับตนเองแล้วอะ คนคนอื่นก็รักคุณแบบที่คุณรักตัวเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการให้และการรับก็ได้ เมื่อคุณเป็นผู้ให้ได้แล้วอะ คุณก็จะต้องเป็นผู้รับได้ด้วยนะคะ ต้องแบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นผู้รับเก่ง เขาเรียกอะไร เป็น เป็นผู้ให้เก่งอะ เออ แต่ว่าคุณก็ต้องรับเก่งเช่นกัน ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย เรา เราเป็นผู้ให้แต่ว่าเรารับไม่เป็นอะไรเงี้ย มันจะต้อง balance กันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ เฟิร์สเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยค่ะ บ๊ายบาย